ครับ คลิปนี้เราจะมาดูการแก้ปัญหาลำโพงของโน้ตบุ๊กหรือคอมตั้งโต๊ะไม่ดังกันนะครับ อาการที่ผมทำให้ดูตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิดเพลงหรือเปิดหนังหรือเปิดคลิปอะไรต่างๆ แล้วเสียงไม่ออกนะนะครับ ตัวนี้เป็นที่ผมสาธิตเนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ แนวทางนี้นะครับท่านจะใช้แก้ได้ทั้งโน้ตบุ๊กแล้วก็คอมตั้งโต๊ะนะครับ เนี่ยปกติถ้าเราดูที่รูปลำโพงเนาะบริเวณมุมมุมขวาล่างเนี่ยนะ มันจะมีรูปกากบาทแบบนี้แสดงว่า ตัว driver ของ ชิป Audio นะครับ หรือการ์ดเสียงเนี่ยนะครับ มันมีปัญหา ในกรณีแบบนี้เราจะแก้ไขยังไงนะครับ อ่า เช่นตอนนี้เราผมเปิดภาพยนตร์ขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเนี่ย เปิดคลิปขึ้นมาอันนึง แต่ปรากฏว่าเสียงไม่ออกนะครับ พอเรากดที่รูปลำโพงก็จะวิ่งแบบเนี้ย เห็นไหมครับ อ่า อาอาการนี้มีแนวทางอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่ง ถ้าเราลง driver เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคอมตั้งโต๊ะ ถ้าเราไม่เสียบสายแจ็คลำโพงเนี่ย มันจะขึ้นกากบาทแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราต้องเสียบสายแจ็คลำโพงเพื่อให้มันจะได้รู้ว่าเออตอนนี้เราต่อลำโพงนะ แต่ถ้าเราต่อลำโพงแล้วมันยังไม่ดังนะครับ เรามาดูวิธีแก้เลยนี่ ก็คลิกขวาที่ My Com นะครับ เมื่อสักครู่นี้คลิกเลือกมีเน็ตนะ จากนั้นพอเข้ามาจะขึ้นหน้านี้นะ ให้ท่านกดเลือกที่คำว่า Device Manager นะครับ Device Manager ตรงไหนตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วให้ท่านมองหาทางด้านมุมขวานะครับ มันจะมีคำว่า Sound Audio เห็นไหม นะครับ เนี่ยบริเวณจุดนี้นะครับ Sound นะครับ Sound Sound ก็คือเสียงนะครับ Video and Game Controller อะไรพวกเนี้ยนะ มันจะมีตัว ถ้าคอมลง Windows ใหม่นะครับ บางเครื่องอาจจะขึ้นรูปเครื่องหมายคำถามสีเหลืองนะครับ แสดงว่า driver เครื่องไม่มีนะครับ ท่านจะต้องลง driver นะครับ ท่านต้องต้องลง driver แต่เครื่องนี้ปรากฏว่าลง driver ไว้แล้ว นะครับ แต่ว่าตัว ตัว driver เนี่ยมันหยุดการทำงานนะครับ จึงทำให้ มันหาเสียงไม่เจอนะครับ ดังนั้นเลยต้องมาทำการคลิกขวาแล้วเปิด enable นะครับ ตอนแรกมัน disable ไว้นะครับ อ่าให้เรากดคำว่า enable แบบนี้ นะครับ อ่า อันนี้คือลักษณะการเปิดการใช้งานในกรณีที่มัน ไปปิดการทำงานของ driver ไว้นะครับ เนี่ยหลังจากเรากด เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวเสียงตัวนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เราสามารถปรับ นะครับ แล้วก็ทำการเล่นเสียงได้ อ่ะอันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหานะครับ ถ้าเรามาเล่นที่วิดีโอเนี่ย เสียงก็จะมีละ เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนนี้เสียงก็มีเรียบร้อย นะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านไหนที่เจอปัญหานะ นะครับ ในกรณีที่ลง Windows ใหม่นี่เราจะจำเป็นต้องลง driver ให้ครบนะครับ ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนี่ปกติโน้ตบุ๊กทุกรุ่นจะมีแผ่น driver มาด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็นำหมายเลข เอส เอ็น ที่อยู่ใต้เครื่องนะครับ ไปค้นหาแล้วก็ทำการติดตั้งได้ง่ายๆนะสำหรับโน้ตบุ๊ก Acer หรือรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางสำหรับท่านไหนที่ที่ติดปัญหาก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแนวทางมาแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการแก้ไขปัญหาเนาะสำหรับท่านไหนที่เจอปัญหาแล้วแก้ไม่ได้นะครับ อ่าหรือผมอาจจะรีโมทไปช่วยท่านนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ นะครับ โอเคครับ ก็มาฝากกันสำหรับการแก้ไขปัญหานะครับลำโพงโน้ตบุ๊กเสียงไม่มีนะครับ หรือคอมตั้งโต๊ะเนี่ยครับ หลังจากที่เราทำเสร็จ นะครับ อ่าก็กด Enable แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เสียงกลับมา โอเค อันนี้ผมลองลบ driver ออกดูนะครับ ถ้าเราลบ driver ออกดูเนี่ย ตัวที่เป็นลักษณะเสียงเนี่ย มันก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับ ถ้าเสียงหายเนาะ เสร็จแล้วเราลองกดค้นหาแบบนี้ครับ มันจะทำการดึงดึงดึง driver กลับมาเองนะ ในกรณีที่เครื่องมันเคยลงมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเครื่องยังไม่เคยลง driver ไว้ก่อนเนี่ยนะครับ จะต้องหา driver มาลงนะครับ ซึ่งการลง driver สมัยนี้ก็ลงไม่ไม่ยากนะนะครับ อาจจะลง driver ที่มันอยู่ในเว็บของตัวรุ่นของโน้ตบุ๊กเลย หรืออาจจะเอาโปรแกรมช่วยมาช่วยลงก็ได้นะครับ อ่าท่านไหนติดปัญหาก็ฝากคอมเมนต์ไว้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ